ตอนนี้เราอยู่ที่ปลายหาดบางแสนนะครับผม น้ำช่วงนี้ใสนะ ช่วง ใครจำปีก่อนได้ช่วงหยุดยาววันแม่สิงหาวันแม่ปีก่อนนะปีก่อนน้ำเขียวอี แต่ปีนี้น้ำใส บรรยากาศธรรมชาตินี่ คาดเดาลำบากนะเดี๋ยวจะพามาเดินดูตรงปลายหาดกันนิดนึงอันนี้ก็เดินกลับแล้วแหละพอดีไลฟ์ในเพจไปแล้ว ก็จะโผล่มาใน TikTok อีกนิดนึง แต่ไม่รู้เสียงอยู่ไกลจะได้ยินไหมนี่ เราอยู่ตรงแหลมแท่นล็อกนี่ ตรง ล็อกตะบอยเนี่ย พามาดูกันนิดนึงขากลับ เพราะเมื่อกี้พาชาวเพจไปดูละ เปียกไปแล้วตอนนี้ดู ขากางเกงเปียกไปแล้ว วันนี้น้ำใสนะ แต่แดดเปรี้ยง สวัสดีน้องสิวา กำลังจะกลับแล้วจะโผล่มาอีกนิดนึง สวัสดีนะครับพี่สมยศ <laughs> ว่าจะกลับแล้ว แต่เมื่อกี้ไปล้างทรายที่อยู่ใน เท้าก็เลยโผล่มาในนี้อีกนิดนึงนะฮะขาเดินกลับ เช่นเคยเราจะไม่โผล่มานานหรอก ใน ต่อเนี่ย จะเดินกลับเท่านั้นนะครับผม บางแสนสวยจังวันนี้น้ำสวยด้วยนะครับผม แต่เราจะกลับแล้ว เขาเพิ่งเก็บขยะไปพอดีเลยล็อตนึง น้ำเลิกเขียวนานแล้วนะครับผมช่วงนี้น้ำไม่เขียวช่วงนี้น้ำใสด้วย ปีก่อนวันแม่น้ำเขียว ปีนี้น้ำใส คนไม่เยอะ วันนี้สวยมากวันนี้วันศุกร์วันเสาร์นะวันเสาร์จะมีถนนคนเดินบางแสนศุกร์เสาร์จะมีถนนคนเดินบางแสน น้ำใสแดดกำลังดีใช่แล้วน้ำเลิกเขียวแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะพาเดินกลับไปดีกว่า ช่วงนี้ ติดงานอยู่นะครับผม ช่วงนี้ติดงานอยู่ก็เลยโผล่มาได้ ไม่นานนัก แต่เมื่อกี้โผล่ไปถ่ายรูปถ่ายอะไรในเพจแล้วนะ แล้วก็จะเดินกลับแล้ว ไม่ใครว่าอะไร อยากไปสวยค่ะ นี่เนี่ยเดี๋ยวจะพามาดูใกล้ๆน้ำกันอีกทีหนึ่งเราจะเดินกลับแล้วนะเราเดินมาจากโซนปลายหาดบางแสนเห็นไหมน้ำมันจะมีเหมือนกับมีสองสี ไอ้สีดูเขียวๆนี่มันคือสีมันคือความใสของน้ำมันนะ จะมีสีเป็นคลามๆอยู่ด้วย เดี๋ยวจะเดินกลับแล้วถ่ายรูปเสร็จแล้วเอาไว้ให้ดูในเพจบางแสนอุ้ย ทำไมตัวนี้มันตัวยาวจังคอยาวจัง ยืนรออย่างนี้นะ น้ำใสเพราะมีคนหน้าตาดีมาอยู่บางแสนเออเหรอแล้วนะตอนน้ำขุ่นล่ะพี่สมยศตอนน้ำขุ่นล่ะ <laughs> เออ พี่สมยศมันขุ่นบ่อยด้วยนะพี่สมยศเนี่ยใสนี่น้อยนะ นิ่งเลยอ่ะน้องนกยางจีน เราไปมันจะกระดุกกระดิกไหมเฮ้ยทำ ไปแล้วนะ เดี๋ยวมนุษย์จะมาจับเรา บินไปเหมือนใจมีเสียงดนตรีบรรเลงเหมือนใจดิ้นนะ ล่อนดูโขดหิน รีบกลับเลยเดี๋ยวตัวดำอาจารย์ อยากไปจัง อยากมาก็มาช่วงนี้น้ำถือว่าใช้ได้ เดี๋ยวจะพามาดูเดี๋ยวจะพามาดู เราจะเดินกลับแล้วนะเราถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้ว รีบกลับไปทำงานต่อ แล้วก็เปียกไปแล้วด้วย น้ำขึ้นเหรอครับเช้านี้ใช่แล้วน้ำขึ้นสูงสุดไปแล้วนะครับผมประมาณสัก2 โมง แล้วก็จะลงต่ำสุดอีกสักช่วงบ่ายๆนะครับผมช่วงบ่ายจะลงต่ำสุด ประมาณ 1.6 เมตรแล้วก็จะขึ้นสูงสุดอีกทีประมาณ2 ทุ่ม 3 ทุ่ม ช่วงนี้คือปลายหาดบางแสนไอ้ที่เราซูมไปอยู่นั้นคือ free zone ล็อกที่8นะฮะ ไอ้ล่มเตียงนั้นก็คือล็อกที่84ถ้าหลังวงเวียนบางแสนมันคือล็อกที่1นะ อันนี้คือ ล็อกที่84ล็อกสุดท้ายเลย ปลายหาดบางแสน นี่เอง สวัสดีนะครับคุณเวภาวี ผมเพิ่งไลฟ์จาก เฟซมาแล้วก็มาโผล่นี่ขากลับเดินกลับ แต่ เราจะไม่ไลฟ์ยาวนะครับผม เรา รีบกลับไปทำงานต่อช่วงนี้งานยังเยอะอยู่ แต่ใครที่อยากดูภาพอยากดู คลิปอะไรอีกก็เดี๋ยวเข้าไปดูสลับกันได้ทั้งใน เพจ บางแสนวันนี้และ ใน TikTok ช่องนี้นะครับผม เมื่อกี้ก็ไลฟ์ทางเพจพอไลฟ์ทางเพจปั๊บแล้วมันจะเป็นย้อนหลังให้ดูเลย แต่ในนี้มันต้องไปดาวน์โหลดแล้วเอามาลงให้ดูเดี๋ยวแต่ผมก็จะไปดาวน์โหลดเอามาลงไว้ให้ดูนะ เผื่อมีพี่สมยศไปดู พี่สมยศชอบดูย้อนหลัง เพราะว่าพี่สมยศมีความหลังเยอะนะ อยากไปเล่นน้ำ ใช่เลยเอาร่มมาด้วยนะ ไม่งั้น ร้อนมากนะ เราก็ร้อนจนต้องกางร่มนะไม่งั้นไม่ไหว เห็นไหมต้องกางร่มเดินไปเดินมานะ ไม่งั้น ไหม้แน่ๆขนาดแว่นนี้ยังเป็นสีดำเลยมันเป็นแว่นแบบ progressive นะ แว่น ที่มันจะปรับแสงอัตโนมัติในช่วงที่มันมีแสง UV มันเลยดำปื๊ดเลย นี่ซูมไม่ได้ เดี๋ยวจะพามาดูความใสของน้ำ โหใสมากมองเห็นก้อนหินเลย เห็นไหมเล่า ใครๆก็รักบางแสนครับแอดอันเหรอตกปลาเล่นได้ไหมครับตรงนี้ไม่ได้นะครับผมมีปลาไหมมี นี่เห็นไหมความใสของน้ำวันนี้ โปรโมชั่นความใสจะมากี่วัน ตรงนี้เขาห้ามตกปลานะตรงระเบียง จะตกก็ต้องเลยไปหน่อยนะครับผม ตรง สะพานไม่ใช่สะพานราชนาวีก็ได้หรือว่าตรงสวนสาธารณะเลยตรงนี้ก็ได้ แต่ตรงนี้ผมจะพามาดูเขาจะเขียนป้ายไว้ ห้ามตกปลา จริงๆมันช่วงนักท่องเที่ยวเยอะเดี๋ยวกวัดแกว่งคันเบ็ดไปมาเดี๋ยวมันจะ เป็นอันตรายต่อ ผู้คนนะเคยได้ยินข่าวไหมที่ เบ็ดเกาะคนนั้นแหวะเบ็ดเกาะคนนี้มันควบคุมลำบากเขาก็เลยแบบ ให้ไปตกโซนอื่น อย่างเช่นสะพานราชนาวีหรือว่า ตรง สะพานปลาหาดวรนภา หรือว่าตรงหลังวงเวียนไม่ใช่หลังไอ้ถนนคนเดินบางแสน กำลังตามไป เร็วๆนะมาเดี๋ยวน้ำหายใสก่อนนะ แต่วันนี้น้ำใสแต่ช่วงน้ำลงมันจะ อาจจะขุ่นกว่านี้หน่อยนะ ช่วงน้ำลงประมาณช่วงบ่ายๆ เที่ยงๆอ่ะ ไม่ใช่ประมาณนั้น กราฟน้ำลงไว้ให้ดูในเพจนะฮะในเพจบางแสนวันนี้ ยังไม่ได้โพสต์อะไรนอกจากกราฟน้ำ ช่วงนี้ งานค่อนข้างเยอะนะครับผมแต่ก็แวะมาถ่ายรูปเดี๋ยวจะเอารูปไปลงไว้ให้ดู นะช่วงปลายหาดบางแสน เขาไม่ได้เอาไมค์มาด้วยเสียงอาจจะสู้ลมไม่ค่อยไหว วันนี้ เห็นไหมความใส เสียงดีอยู่ครับเสียงหล่อ ถ้าเป็นในเฟซนี่นะ ไลฟ์ในเฟซไลฟ์ใน เจ้าอื่นเสียงไม่ค่อยออกเลยนะถ้าไม่เสียบไมค์ แต่ ไอ้ TikTok นี่มัน ทำระบบดี ไลฟ์แบบไม่มีไมค์มันก็เสียงยังดีอ่ะ เจ้าอื่นนี่จะได้ยินแต่เสียงลมอ่ะ คนไม่เยอะนะครับวันนี้ คน น้อยๆดูดินี่โซนแหลมแท่นนี่คนแทบจะไม่มีเลย ต้องรอช่วงเย็นนะ ช่วงเย็นสัก แดดร่มลมตกวันนี้วันศุกร์ก็จะมีถนนคนเดินบางแสนด้วย ตรงนี้หาดบางแสนนะช่วงปลายหาดบางแสน เราอยู่ตรงแหลมแท่นแล้ว เลยหาดบางแสนมาแล้ว เข้าสู่โซนแหลมแท่น แหลมแท่นก็จะเป็นระเบียงยื่นไปแบบในทะเลแบบนี้ แต่ตรงหาดบางแสนก็ใกล้ๆกันนิดเดียวนี่แหละ อันนี้คือล็อกที่9ย้อนไปล็อกที่1ก็คือ หาดบางแสน จะพามาดูความใสของน้ำเฉยๆวันนี้ เห็นไหม ความใส ของน้ำ ทะเล เรือออก ล่อนเร่ หากิน ผู้คน มากมาย ใหญ่ไร อะไรอะไรอะไร ช่วงนู้นจะเป็นช่วงปลายหาดบางแสนนะครับผมนู่นช่วงที่มีร่มมีเตียงอยู่นู่น ขอบคุณนะครับคุณนิชา อ้าวมีเสียงด้วย เมื่อกี้มีคนส่งดอกกุหลาบแล้วมีเสียงด้วยเหรอ วันนี้บางแสนน้ำใส ประกาศชาวโลก ให้เขารู้หน่อยสิว่าบางแสนน้ำใสแต่อย่าเพิ่งหลงดีใจอาจจะใสแค่เพียง ชั่วคราว ส่ง มีเสียงด้วยอ่ะ ให้น้องศิวาส่งอะไรมาแล้วมีเสียงด้วย ประกาศเสร็จพรุ่งนี้เขียวเป็นเรื่อง <laughs> เพจนี้แบบหลอกอะเพจนี้หลอกเราโอ้โหช่องนี้หลอกเราเขาบอกว่าน้ำใส <laughs> มาเขียวอี <laughs> เห็นไหมธรรมชาติ มันรวนแรแปรปรวน เหมือนใจอนงที่คงเลอะเลือนกระล่อนก็เหมือนกันนะ ใครจำได้ปีก่อนวันแม่ปีก่อน น้ำเขียวอีอ่ะปีก่อน ปีนี้ น้ำจะมาใส ก็นี่แหละมันคือธรรมชาติ คนหากินสัตว์ก็หากินเราไม่เบียดเบียนกันและกัน ต้นไม้งามคนก็งดงาม ซูมได้เท่านี้ น้ำมีความใสวันนี้น้ำใสไหมคะ วันนี้น้ำใสเลยครับผมเห็นไหม มีความใส อย่าจดน้ำใสที่ไหล ลิ้นรถ เดี๋ยวเราซูมให้ดูที่หาดบางแสนอีกนิดนึงก่อนที่เราจะกลับ น้ำตรงหาดบางแสนก็ใสอย่างนี้นี่แหละ ขอบคุณนะครับคุณ The Right Memorial เดี๋ยวซูมให้ดู เดี๋ยวเราถ่ายรูปไว้แล้วเดี๋ยวเอาไปลงให้ดูในเพจนะ นู่นนะครับผม ปลายหาดบางแสนนะ ไม่ได้ไกลกันมากหรอกเดินมาแป๊บเดียวแต่ช่วงนี้แดดมันร้อนนะ นี่ความใสของน้ำวันนี้ เรากางร่มอยู่ ร่มมันจะร่วง วันนี้แดดตะโกน <laughs> แดดแรงแดดแรง เรากางร่มไหม เดี๋ยวจะ กลับละ อันนี้ก็โซนแหลมแท่นเดี๋ยวน้ำมันจะลงอีก อ๋อเมื่อกี้พี่คนนี้มานั่งตรงนี้นี่เองนั่งร่มนี่เองสัญญาณหายนี่หว่า สัญญาณเป็นสีแดงนี่หว่าเอ้าเมื่อไหร่จะมาตรงนี้เป็นสีเขียวเอ้า สัญญาณเป็นสีเขียวเมื่อกี้สัญญาณเป็นสีแดงนะครับผม คนไม่ค่อยเยอะนะครับผมแล้วก็ผมก็จะไปละ สัญญาณไม่ค่อยดีละ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปตรงนี้อีกนิดนึงก็จะไปละ ผมจะให้ดูว่าชุดผมเปียกเป็นยังไง พี่พูดเรื่องการเมืองไหม ไม่ดีกว่านะ <laughs> จริงๆมันก็เป็น กฎของชุมชนในนี้ด้วยนะ ผมไม่อยากให้พูดเรื่องไม่ใช่ผมชอบพูดเรื่องนี้มากกว่าเรื่อง ธรรมะดีกว่านะธรรมะ ผมชอบอ่านหนังสือของอาจารย์พุทธทาสหนังสือที่จะเปลี่ยนชีวิตความคิดของผมได้เยอะมากเลยนั่นคือหนังสือเรื่องแก่นพุทธศาสตร์ลองไปหามาดูนะฮะหรือไปฟังก็ได้แก่นพุทธศาสตร์ของอาจารย์พุทธทาสนะผมชอบเล่มนี้ผมอ่านตั้งแต่สมัยเรียนปวชปี3อยู่ที่โคราช ผมว่าเป็นหนังสือที่เปลี่ยนมุมมองความคิดเกี่ยวกับศาสนาของผมไปค่อนข้างเยอะแต่ผมเรียนรู้ไม่ใช่ว่าเป็นคนคลั่งเคร่งครัดหรืออะไรนะ หรือศรัทธาหรือ อะไรมากแต่ ศึกษาในเชิงความเป็นปรัชญา เพื่อที่จะ เรียนรู้จิตใจของมนุษย์นะครับผม ว่ามันดีมากเลยมันคล้ายๆหลักจิตวิทยาอีกแบบนึงแต่วันนี้ผมจะไปแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งท้ายไว้ที่โซนนี้แหละ น้ำใสๆอีกนิดนึงให้ดูน้ำใสอีกนิดนึง อยู่แถวไหนไปหาได้ไหมคะ <laughs> อยู่แถวแหลมแท่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะเข้าไปทำงานต่อแล้วเนี่ยเดินไปเดินมาแล้วเจอผมเดินอยู่แถวนี้แหละ ทิ้งท้ายไว้ตรงนี้นะ เปียกแล้ว แต่อยู่ไกลๆขนาดนี้เสียงไม่ได้ยิน ถ่ายรูปอีกนิดนึง เดี๋ยวเอาไว้ให้ดู ในเพจ โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผม ไปแล้ว ทิ้งท้ายไว้ที่น้ำใสๆ ไปดูในเพจต่อได้นะเพจบางแสนวันนี้นะเดี๋ยวผมจะลงรูปให้ดูรูปที่ถ่ายเมื่อครู่นี่แหละ จะเห็นว่าผมถ่ายรูปรัวๆมากรูปภาพเยอะมาก ร้อนมากไปก่อนนะ ไม่ไหว ออกมาสักพักแล้วเดี๋ยวจะไหม้แล้ว ใกล้ไหม้แล้วนะ อยากดูไลฟ์มากอะเออเหอะ อย่าดูเลยไม่ได้ตังค์หรอกในไลฟ์ <laughs> ไปช่วยดูในอันนี้ผมดีกว่าผมจะได้ตังค์ เดี๋ยวนี้เราได้ตังค์ซื้อจักรยานจากเพจจากอะไรนะ จะซื้อโดรนต่อแล้วนะ กำลังพิจารณาดู ว่าจะซื้อโดรนหรือจะซื้อจักรยานดี ซื้อโดรนมันก็เอาไว้ช่วยสร้างคอนเทนต์ในมุมมองใหม่ๆนะแต่ผมรำคาญกับการขออนุญาตเรื่องใบอนุญาตเรื่องต้อง ต่อใบอนุญาตรายปีปีละ 3,000 นะเหมือนใบอนุญาตชั้น3เลยนะ โดรนที่ติดกล้องบ้านเรามันต้องขออนุญาตทุกลำนะ เห็นขายกันโดรนก็แก๊กๆราคาประมาณไม่ถึงพันเลย แต่ต้องใบอนุญาต 3,000 นี่นะขนาดไอ้ ถูกสุดนะเนี่ย ดูสิมวลน้ำมันมีความเขียวมันมีความ อ๋อมันเป็นเงาของเมฆ เงาของเมฆ อ๋อที่เราเห็นมันเป็น สีครามสีอะไรมันคือเงาของเมฆนะ อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองผมเพิ่งรู้ เป็นเงาของเมฆที่กำลังเคลื่อนคล้อยลอยผ่านเรา อยากดูคอนเทนต์โดรนตกไปดูของตะวัดชลบุรีที่ดักได้นะตกบ่อย <laughs> ดูทีท่าจะคุ้มค่าเน็ตอีกแล้วนั่นน่ะสิผมเปียกแล้วคุ้มมาสิ โอเคผมเริ่มรู้สึกร้อนร้อนหลังทั้งร้อนจากบรรยากาศและร้อนจาก การที่งานเผาจี้ลนก้นเรานะครับผมเพราะฉะนั้นไปทำงานก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผมเจอกันในเพจบางแสนวันนี้และ TikTok ช่องนี้ สำหรับวันนี้ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์อะไรพวกนี้